กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดีหมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะกับช่องของบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวจันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันพาพี่พาน้องมาอยู่ที่บ้านแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้อ่าก็คือบ่าวจันนี่เข้ามาหาทางครอบครัวของน้องยืนอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ กาพอดีว่าว่าจันซื้ออุปกรณ์การทำการเรียนมาให้น้องน้อยเพิ่นนี่ตั้งแต่โดนๆแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่าจันก็ซื้อกระเป๋าอ่าเข้าโรงเรียนให้เพิ่นนี่น้อยเกินไปเมื่อก่อนนะพี่น้องเอ้ยเออแต่ว่ามามื้อนี้เนาะว่าจันซื้อมาเปลี่ยนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยรอบหนึงมื้อนี้เนาะอ่ามากะบรรยากาศก็สิแดดๆร้อนๆแน่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าก็บ่ได้นัดได้หมายทางน้องยืนไว้อ่าจักสิพบสิพ้อเพิ่นหรือว่าจังใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากะจักเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ในช่วงนี้อ่ากะเตรียมตรงเตรียมตัวอ่าเปิดโชคเฮียนได้บอกพี่น้องเอ้ยเนาะกะพอดีว่าวันที่ยี่สิบกว่านี่แหละเนาะอ่าทางโรงเรียนเพิ่นนี่ก็สิเปิดเข้าอ่าห้ามเฮียนเป็นปกติว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะอ่าแล้วให้ดาวหน้าได้กะส่งลูกส่งเต้าห้ามเฮียนพี่น้องเอ้ยช่วงนี้เนาะไปสาวพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างอ่าพาพี่พาน้องเข้าไปทักทายสบายดีทางครอบครัวของน้องยืนอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้เนาะ อ่ากะซื้อกระเป๋ามาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าขี้ไร่งามจังใดเนาะพี่น้องเนาะถูกใจน้องหรือบ่ไปไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยกะโอเคพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวจันก็ได้มาฮอดหน้าเฮือนหน้าซานของน้องยืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกะมากับกับบรรยากาศแบบร้อนๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้โอ้พบพ่อน้องเพิ่นพอดีเนาะเฮ็ดไปสั่งอยู่เด้อันนี้พี่น้องเอ้ยโดย สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
ล้างถ้วย
อ่าโถพี่น้องเอ้ยอ่าล้างถ้วยกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กิน
ฮะ
กินแล้ว
กินกับหยังเกาะ
แกงหน่อไม้
บ้าโตบ่ได้จงไว้ให้อ้ายบ่
บ่ได้จง
<laughs> บ่ได้บอกเนาะ
โดย
ผมบ่ได้บอกล่วงหน้าให้พี่น้องเอ้ยอืมโดยล้างถ้วยล้างจานอ่าพ่อแม่อยู่กันครบอยู่บ่มื้อนี้
อยู่แม่กับแม่เฒ่า
อืมอันพ่อไปทางไหนเกาะ
พ่อไปทางป่า
อ้าวพี่น้องเอ้ยมาพ่อพ่ออีกแล้วเนาะนั่นบ่เพิ่นมาแล้วบ่ <laughs> โอ้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเออเพิ่นก็มาพอดีแล้วอืมโดยโดยเอาล้างให้แล้วก่อนสละ
โดย
ฮ้อนแดดซ้ำนี่คือบ่ล้างอยู่ห่มแน่บ่ย่านดำบ่
ขาวพอแห้งแล้ว
<laughs> ขาวพอแห้งแล้ว
โดย
<laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยโดย อืม ล้างถ้วย อ่ามีสำนีบ่อันว่าอันอ่าแอ่งน้ำเจ้าน่ะ
โดย
อ่าน้อยๆหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นนั่นเป็นอุก็ว่าได้อันนี้เนาะเพิ่นเอิ้นอุ <laughs> เอ่อไปกระถางใหญ่กว่านี้บ่มีบ่ล่ะ
บ่มี
บ่มีซ้ำอืมพี่น้องเอ้ยอ่าตากแดดตากนายล้างจาน <laughs> หากินข้าวเที่ยงแล้วแม่นบ่ อืมเท่าพี่น้องเอ้ยเอาเอาล้างให้แล้วกันเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวอ้ายมีของมาต้อนเจ้าอยู่มื้อนี้เนาะ อืมเท่าพี่น้องเอ้ยเออกะฮ้อนนี่ดีได้มื้อนี้ได้ เออ ก็คือสิผลสิโยนลงมาตอนแรกนี่แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้กันเนาะเอ่อฮ้อนอบอ้าว อืมโตเอ่อฮ้อนอีกแบบนี้จักหน้อยนี่ก็ได้กินเห็ดปวกอีกแล้วนี่พี่น้อง <laughs> อ่า อ้าวผู้เป็นพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อ <laughs> สบายดีโอ้ยเนาะเป็นจังไดวันนี้ได้ยินว่าน้องน้อยเพิ่นว่าไปทางป่า เอ่อ
บ้าอยู่ดอน
ยังบ่แล้วบ่
นะถ้าหลับเบามือละวัน
อืมวันเท่าใดก็เพิ่นให้
วันหนึ่งสามสิบพันกีบ
สามสิบพันกีบ
เจ้า
บ่ได้มื้อละร้อยซ้ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นจ้างนะเป็นจ้าง
อื
สองสองชั่วโมงสามชั่วโมงกับมา
ม ทางทางแบบทางลักษณะแบบใดทางป่านี่
ทั้งแบบกะคิ้วมันนี่แหละในไหนาเพิ่นเนี่ยแบบหน้าเหือเพิ่น
เอ อแบบว่า อ่าทางใดก็ต้องกองไว้บ่หรือว่าทางไว้เลย
กองกอง
กองไว้นำ
เจ้า
ป้าตัวพี่น้องเอ้ยอ่าเบิดมื้อเนาะ
เจ้า
เออมื้อละสามสิบพันกีบ โอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะขึ้นเทิงเฮือนพุ่นเด้อ <laughs> กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
แล้วกินข้าวแล้วไปทานปลาเท่าไหร่
โอ้สิไปอ่าทางป่าต่ออีก อ่าเว้าง่ายๆนี่พักเที่ยงตอนนี้เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้า สบายดีแม่ เอาคือนอนห่มผ้าไปซั่นเนาะบัดนี้ บ่สบายบ่ อ้าวพี่น้องเอ้ย
ไปวัด
อ่าเป็นไข้บ่เป็นไข้ธรรมดานี่บ่
ใช่วัด
อ่าผู้น้องพี่น้องเอ้ยทั้งไข้ทั้งไอ นอนมันมันหนาวบ่ อืมพี่น้องเอ้ยเอ้า
ยาไปซื้อมาสุดแพง
แสดงว่าไปตากฝนไปจักอันนี้ <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่มีตู้เพิ่นกันเนาะสบายดีมีตู้ สบายดี เอ้ยตู้พี่น้องเอ้ย
วินหูวินหาง
<laughs> มีหัววินหาง อ่ามันแดดเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย
อ่า
เออเอาจังซั่นเดี๋ยวอันไอ้นิดไม้นี่
แดงอะไร
อืมกินข้าวแล้วมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
เราไปยินแล้ว
<laughs> บ่ได้ยิน
บ่จื้อนู่ตัวเองถามแต่เก่าแล้ว
เราไปยินแล้ว
<laughs> เว้าไปแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเออโอเคเอาจังซั่นมื้อนี้เฮาเอาขนมมาฝากเจ้าเด้อ อ่ะเอาให้เป็นในตู้เพิ่นนี่ล่ะ
ขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเอากับโอวัลตินเด้อมาให้ในตู้เพิ่นต้มกินพี่น้องเอ้ย
เขาว่าว่าหาเจ็บบ่เจ็บแล้ว
เออ
เขา
<laughs> เพิ่นก็เว้าไปแต่เพิ่นเนาะ
นี่
ของแดงก็บ่จื้อนะ
พี่น้องเนาะ อืมอัน
ของของเกิดมาจากนี้
บ่เตียงทองเพิ่นมาดิน
ไม่ได้จดไว้นะ
น้ำเจ้า อยู่บ่
หึบ่ได้มาโดนแหละ
ที่วางนี้ล่ะ
บ่ได้มาบ่
โดย
อ่าเห็นว่าครั้งล่าสุดนี่เพิ่นมาจักมื้อแล้วก็
ถ้าว่า ถ้าว่าคนน้อยคนต่ำคนเตยังไปได้ขันเท่าเราไปอะไรแล้ว
จักเพิ่นมาจักมื้อจัก สองสามมื้อนี่แหละ
สองสามมื้อแล้วเนาะ
ไปเอ็ดเวียกก็ได้
เพิ่นเอาหยังมาให้เจ้า
ดำไอ้ดำหน้าก็ได้อย่าง
เราบอกเพิ่นเอาเกิบเอาหยังมาให้
แม่นบ่
แม่จี้ได้อยู่บ่เพิ่นเอาหยังมาให้
อืมเบาเสียงเอาเกิบมาให้
เอ้า
อ๋อบ่เสียงเพิ่นเอาเกิบมาให้
โดย
เพราะว่าเกิบอ้ายซื้อมาให้นี่มันบ่พอดีกันบ่
อืม อืม
โดย
มันคนละคู่บ่
ได้ยินว่า เออเนาะตัวหนึงน้อยตัวหนึงใหญ่
คู่นึงคู่นึงบ่ เออกูก็ใหญ่
<laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อว่าจันซื้อก็
ที่คือบ้านได้
อืม
อ่าจับมาเลย
เออได้
เนาะอ่าเบิ่งด้วยตาซื่อๆอ่าบ่แม่นตีนน้องมันเบื้องน้อยเบื้องใหญ่บ่
อื้อหือ
<laughs> บ่แม่นเนาะ <laughs> เออโดยโดยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วมื้อนี้แกงหน่อไม้เนาะ อืมเป็นแต่แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ อ่าผู้เป็นแม่เพิ่นก็นอนอยู่ในผู้ตุ้มผ้าอยู่เนาะฮ้อนซ้ำยังตุ้มผ้า แต่ว่าแล้วหนาวเนาะเป็นไข้กินคือกินยาแล้วบ่แม่ กินยาแล้วบ่
กินแล้วก็บ่ถอยซัก
อืมต้องซักเอาจังสินั่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
แรงก็เลยไปซัก
เป็นได้จักมื้อแล้วก็นี่
โดนแล้วติดไข่นำเฮา
แม่นบ่
โดย
อ้าวเจ้าไปพาไข่มาติดแม่มาแต่ไสบัดนี้
ไปหลิน
<laughs> บ่อ่าตัวบ่แม่นติดไข่ปลานุกไปจัก
โดย
บ่แม่นเนาะ อ่าโควิดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
อืม
อืมโดย ยังบ่ได้เข้าของโรงเรียนบ่ล่ะ
ยังก็ว่าวันที่ยี่สิบห้านี่แหละ
นาง เพิ่นจะได้เปิด
ที่สิบห้านี่บ่
โดย
โอ้ยังอีกสิบ
เปิดเปิดมากับเขาโรงเรียนล่ะ
อ่ากว่ามื้อหนึงได้นี่เนาะ
อืมเปิด
โดย
ยังอีกสิบมื้อนี่ได้พี่น้องเอ้ยก็เปิดโรงเรียนแล้วนี่
แล้วมันก็ไปโรงเรียน
ก็สิเข้าโรงเรียนแล้วบัดนี้เนาะ เออก็พอดีว่าไอ้มามื้อนั้นเนาะไอ้ซื้อกระเป๋ามาให้เจ้าน้อยเนาะ
โดย
เออมื้อนี้ไอ้ซื้อมาเปลี่ยนให้เจ้า <laughs> โดยเออเบิ่งอยู่หั่นล่ะอ่ะไอ้ซื้อมาให้สองสองสียันบ่ถูกใจแต่ว่าน้อยคือเก่าไปจัก อืม
ตาย
<laughs> เออ
ใช่
มักอยู่แบบมีกระตุ้นนำ แต่ว่าอันซื้อเป็น
เออ
สไตล์เด็กน้อยก็เก่าใช่
โอ้ชงงาม
เฮา
ไหมจัก
เลยเนาะ
เฮามักคือกระเป๋าเอื้อยเฮาเลย
มีตุ๊กตาอีก
แม่นบ่
โดยเอื้อยฮะ
เบิ่งอยู่ทางหน้ามันเบิ่งอยู่ฮะเออพี่น้องเอ้ยมักอยู่บ่
มัก
<laughs> เออเบิ่ง
ติดใจเลย
เฮาอยากได้แต่โดนเลย
มันมี
ชมเดียวบ่
กระเป๋าเนี้ย
อยากได้อยู่บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อมาให้สองสี
โดย
อืม
มักอยู่บ่สีนี่ให้ซื้อมาให้
มักคือกัน
อืม
อื
ติดใจอุจจอเลยวัน
ห่านมีตุ๊กตามาช่อง
ม <laughs> มันมีสายสะพายข้างในเด้อสะพายสายแบบอันสะพาย
โดย
เป็นตาแพงเนาะตุ๊กตาก็ได้
นักนี่นะ อืม เดี๋ยวโอ้ยอันนี้ก็ไอ้ก็เราใจมาซื่อๆเนาะบ่ได้บ่ได้ฮู้ว่าน้องเซินสิมักพี่น้องเอ้ยพอดีน้องเพิ่นว่าอยากได้พอดีเลยว่าซั่นเนาะเออก็พอดีอยู่บ่น้อยบ่ใหญ่เนาะบัดนี้เนาะ
อืม ว้าว ขันแข้งแดดลาย
โดย
แล้ว
บ่ได้เลย
อืม <laughs> เออ
นิ่งเลย นี่นะจะมันวายไปแล้วจบลูกพี่มันคืนพี่
<laughs> โดยอันมีตู้เพิ่นอันบ่สบายบ่
ยินหู ไม่ได้ชุบไปใจได้แต่นี้นะ
บ่เราบ่ได้แม่นสบาย
แล้วว่าไปจับอีกมาก
อยู่แต่เนินนี่นะ
อื มโดยพี่น้องเอ้ยพอดีได้ยินว่าทางช่องบ่เตียงเพิ่นว่าสิซื้อยามาให้อยู่
ไปเรียกบ่ได้
เออยาแบบประสาทเออ
อ๋อยาปัวประสาทบ่
ประสาทประสาทแล้วมันหลอน
เอ ว่างานวินแห่งประเทศอยากแกวิน
อืม
เศร้าเลย
เศร้าอยู่บ่
อืม
โอ
กันไปฉีด
เป็นน้ำลาย้แล้วเดียวนั่นก็
โดย มักอยู่บ่สะพายเบิ่งอยู่
ไม่ไปก็
ไม่ได้ไปฉีดหึกเลย
เออพอดีเลยเนาะ
ไม่ไหว เออพอดีนางไป
โดย
อืมโอ้เพิ่นใส่ปึ้มใส่ซอ
อ่า
อ่าอุปกรณ์การเรียน
อันนี้
เอ้า
นี่อันอ้ายซื้อมาให้เจ้าเบิดแล้วเนาะ
คือเกี่ยวยาว
เอื้อยเอามา
เอออันนั้นมาผู้เป็นเอื้อย
โดย
ถูกไป
อ่ะถงถงอย่างนี้
อืม <laughs> อ่าอันนี้น่าจะเป็นธงเพิ่นยัดใส่ทางในเนาะ
ยางเอาไว้ใส่นั้นใส่นี่
เวลาเป็นเปียกมันก็ถูกเนาะ
เอ่อบ่ฮู้ว่าน้องเพิ่นสิมักสีหยังก็เลยซื้อมาให้สองสีเลยมื้อนี้ <laughs> เออ
ตายก็กินหลายแล้ว
เอาสบายดี อันนี้บ่ผู้เป็นเอื้อยเจ้านะ
โดย
เท่าแล้ว
ซื้อจังใดก็เจ้านี่
คือไง
ซื้อใหญ่
โดย
โอ้จักปีแล้วก่อนนี่ สิบห้าปีพี่น้องเอ้ยเนาะได้เฮียนอยู่บ่เจ้ากะ เฮียนอยู่อยู่ปหยังก่อนนี่มหยังก็
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ก็สี่ก็หา
อ้าวพี่น้องเอ้ยมานั่งพี่ก็ได้มานั่งน้ำน้องพี่
นั่งนั่งนั่งได้จะได้บ่ได้
เขาสิได้เมื่อแล้ว
เอาสิไปเมื่อสิเมื่อแล้วมาเอาหยังก่อนนี่
มาบอกพ่อมื้ออื่นให้มาเอา
อืมอันสิมาอยู่พี่บัดนี้ โอ้เดี๋ยวพี่น้องก็หาก็เห็นหน้าเนาะ
เขาคนใหม่แล้วบ่ได้เลย
ได้ยินแต่น้องเยินเพิ่นบอกว่ามีเอื้อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เขาคนใหม่เลยหันเลย
บ่เฮาเมื่อย
เออ
หน่อย
ขายก็บ่งามแล้ว
เออค่ะพอดีว่าน้องเพิ่นนี่อยากมาอยู่เฮือนบัดนี้เนาะ
เออบ่มีงานทำนี่จะให้งานทำนาหางานนำเพิ่นนะ
อืมอันบ่อนเก่าเพิ่นเฮ็ดนี่อันเฮ็ดงานหยังก็
เกลือหมูเกลือไก่เด้อยู่นำเพิ่น
โอ
ยังจะสองตัวนี่
้ โดย
ในเรือนเขาหน้าทำไมเรือนเขาไปนั่นนะ
เอ่อเป็นหยังล่ะจึงอยากออกเมื่อยบ่
เดือน
เมื่อย <laughs> เงินเดือนเท่าใดก็เพิ่นให้
โอ้เดือน เดือนหนึ่งห้าแสนนี่
เดือนละห้าแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันจะพอมันพอกินเนาะ
โอ้ประมาณเดือนละพันบาทอันนี้เนาะ
นั่นแหละว่า
อืมถือว่าจ้างถูกแฮงอีดีพี่น้องเอ้ยบ้านเมืองเฮาเนาะ <laughs> แต่ก็เฮ็ดไปเนาะล่ะเนาะ
นั่นแหละเขาจ้าง
โอ้โดยแต่ว่าเพิ่นออกโรงเรียนแล้วแม่นบ่
ออกแล้วออกหลายปีแล้ว
อื
ใบเพิ่นมีดอกใบเรียนก็ได้เรียนต่อก็ได้แต่เพิ่นบ่เรียนนะบางเงินบ่
ม โดย บ่มีเงินมีคำเฮียนแหละพากันออกเนาะ
เออมีเงินจะอยู่ มีเงินอยู่แล้วออกก็ได้
อืมพี่น้องเอ้ยก็เลยให้แต่น้องยืนเพิ่นเฮียนบัดนี้เนาะ
เออนั่นนี่เดี๋ยวบ่อยาก
โดย
สิฮอดปีหยังเด้บัดนี้ผู้น้องเพิ่นนี่
ออก
<laughs> เอ่อตั้งใจไว้อยากจบอยู่บ่มเจ็ด อยากจบอยู่บ่
มื้ออื่นมาเอาหั้นแต่เพาะ
อยากจบน่ะบ่มีเงิน
จักไปอย่างโยมไปโยมเจ็บ
อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เช้าบ่
นี่
อ่าเฮียนไปก่อนเนาะเฮียนไปเด้อตั้งใจซะก่อนเนาะ
อืม
เอาเฮ็ดบ่ได้เงินเอา
โดย
นี่เขา
หาน้ำมัน
เอ่อ
ไปช่วยจะเอามากิน
อ่าได้ยินว่าอ่าทางบ่เชียงเพิ่นก็สิมาหาน้องคือกันเนาะ
เจ็บเฉยๆนะ
เพิ่นได้บอกไว้อยู่บ่
อืม
บ่
อืม
บอก
บอกอยู่เนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยน่าสิบ่แม่นมื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะ เออมาเดี๋ยวเพิ่นสิมาหาน้องอยู่สิมีข่าวดีมาแจ้งอยู่ว่าสัญญาเพิ่นสิเอาหยังไดมาให้เนาะ
ข่าวดีเรื่องนี้
<laughs> เออมื้อนี้อันน้องอัน
อืม
อ้ายเอาอันกระเป๋ามาให้ก่อนเนาะ
โดย
โอ้ยมักอยู่เนาะกระเป๋ากับพี่น้องเอ้ย เออมีตู้แก้กินเอาเด้อขนมเด้อ อืมเอาขนมมาฝากมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเออแม่ก็บ่สบายซ้ำกินยาอยู่บ่มีอยู่บ่เงินซื้อยา ทางแม่นี่
บ่มี
อ้าวพี่น้องมีแต่คน
อีพ่อยังถางป่าอยู่
บ่พ่อยังไปทางป่า
โดย
อ่าจ่ายเป็นมื้อนะบ่เพิ่นเพิ่นจ่ายให้เป็นมื้อบ่พ่อ
เดี๋ยว
ข้ามมาแล้วเพิ่นเอาให้เนาะ
แต่เมื่อ เออกลับมาเราให้
เออมื้อละสามสิบพันกีบ
เมื่อสามสิบปี
ซื้อยาให้แม่อันให้เมียกินก็เบิดแล้วอันนี้เนาะ <laughs> เอ้
เมื่อเราไปซักเกิดยังนั่น
ย
อืม
ติดหนี้เขามันแบบแรงใจพอดี
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ย
โรงงานถ่าน
อ๋อผู้เป็นเอื้อยก็เอาสิออกจากงานได้ว่าซั่นเนาะ
อยู่มีได้เลย
เออเพราะว่ามันเมื่อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อยู่หกเจ็ดเดือนไปเงินตะกี้เลย
เออ
ซื้อเสื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าใส่เบิดนะ
เดือนละพันกีบเนาะพี่น้องอันเดือนละ <laughs> พันบาทพี่น้องเอ้ยขอโทษ <laughs> เดือนละพันบาทว่าแล้วก็อ่าเดือนละห้าแสนกีบอ๋อถูกเนาะอ่าเฮาซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมื้อนี่ก็บ่กุ้มเลยเนาะ
แล้วให้อ้ายติดต่องานเลยว่าให้เพิ่นไปใหม่
โดย
โดย
ตักลักลัดแล้วคนโลเล่ๆแล้ว
<laughs> เออเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าสิบห้าปีหนึงอ่าออกมาทำโรงเรียนแล้วเนาะ
พี่แก้วเขา
อันเพิ่นจบปอันมหยังก็เพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่
จบจบปห้า
ฮะ
จบปห้าคือกัน
โดย
อ้าวบ่แม่นน้องก็สิอันเดินตามห้อยเอื้อยบ่นี่เนาะ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่า
เอาซะพี่น้องเอ้ยตั้งใจทำใจเฮียนก่อนเนาะล่ะเนาะ
โดย
มีเงินเรียนต่อไปเรื่อย
อ่าเฮียนให้อันสูงๆสักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ยเออเพราะว่าเข้าเวียกเข้างานหยังก็ยากเด้ถ้าบ่จบสูงนี่เนาะ
อืม แม่น
อืม
อ่าเพราะว่าแต่อ้ายนี่ก็จบมเจ็ดนี่ก็อ่าไปสมัครงานนี่ก็ยังยากเด้
แม่
เพิ่นบ่อยากเอาว่าซั่นเนาะ อ่าต้องจบอันวิชาชีพผู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
เออแต่ก็
ไปตัวที่มันเลย
เออไปสมัครเรียนสมัครอันทำงานก็ อ่าเพิ่นก็มีแต่ถามหาบุตรหาสั้นเลยพี่น้องในช่วงนี้เนาะ
แม่น
ก็โอ้หาเวียกหางานก็ยากลำบากอยู่เนาะ เออ อุปกรณ์การเรียนนี่ครบบ่แล้วเนาะ
ครบแล้ว
โดย
ครบบ่แล้วพี่น้องส่งเสื้อว่าจันก็ซื้อให้เบิดแล้วยังแต่ รถเนาะ
โดย
อ่ารถถีบอยากได้อยู่บ่รถถีบ
อยากได้
อยากได้อยู่บ่
โดยแต่ขึ้นไปนั้นได้ยู่เอา
อืม
ว่าก็
<laughs> เพราะว่ามันมันต้องถีบขึ้นอันว่าค่อยเนาะถีบขึ้นโน่นเนาะ
เขามากันมา
โดย
อืมถูกพี่น้องเลยเพราะว่าทางขึ้นบ้านเพิ่นนี่ขึ้นไปเฮียนนี่เออมันสิขึ้นถีบขึ้นโน่น มันก็ต้องใส่แห้งหน่อยนึงเนาะ
โดย
ก็ยังดีกว่าย่างอยู่เนาะน้องเนาะ
โดย
ถ้าได้รถถีบก็ดีใจอยู่พี่น้องเลยเออสะเอาสะเนาะเดี๋ยวเรารุ่นเราเบิ่งเราชมพี่น้องเลยว่าซ่องใดสิเอารถถีบมาให้น้องน้อยเพิ่นเนาะ เออซาใจนี่อยากได้รถอัน ไฟฟ้าบ่เจ้าวะ
โดย
อ่าพี่น้องไงเนาะกะเอาพี่น้องไงได้สำใดกะเอาสำนั้นก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
<laughs> เออเอาสะเนาะมื้อนี้กะอยู่กันครบหน้าครบตาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยหวังว่ามามื้ออื่นนี่กะอ่าลูกสาวผู้ใหญ่เพิ่นก็สิมาอยู่นำเลยบัดนี้เนาะ
เจ้ามาอยู่นำเลย
สิออกจากงานมาอยู่นำพ่อนำแม่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนหลังนี้บัดนี้เนาะอยู่กันห้าคนข้าวน้ำยังพออยู่พอกินอยู่บ่นี่ยัง
โดย
ไม่ค่อยอยู่เขากิน
มีอยู่บ่
ยังอยู่
นี่
ยังอยู่เนาะข้าวเนาะ
โดย
ขาดแต่ยังอยู่ในกินเนาะ
โดย
<laughs> กินแกงหน่อไม้นี่แหละพี่น้องเอ้ยยามนี่เนาะ
แทบนี้
หาเอาเองบ่เจ้าบ่ไปหา
โดย
อืมแม่นอยู่บ่บ่แม่น
ไปหากับอีเพาะสองคน
บ่แม่นแม่ไปจักไปหา บ่ แม่นว่าอันน้องนี่ว่าเพิ่นไปหา
เออทางป่าทางของไป
อืมโดยไปกับพ่อสองคนอืมทางก็เอ่อทางผู้เป็นพ่อก็เอ่อทางมือเดียวแหล้วนี่เนาะพ่อ
ทางป่า ก็
โอ
ทางเดียวเล้ย
ใส่มือเดียวพี่น้องเอ้ยมือนั่น
ไม่ได้
อ่าเพิ่นก็ใช้งานบ่ได้แล้วเนาะ
ไปงานไม่ได้แต่เดียวแต่
อืมจังใดก็สู้ๆเด้อพ่อเด้อเนาะ
อยู่ต่อไปแล้ว
เออไปพี่น้องเอ้ยสำหรับที่สำหรับดินเฮือนซ่านเพิ่นนี่ก็บ่แม่นที่ของตัวเองเนาะ
เรามันจะที่เขา
อืมเช่าอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
เออแต่อยู่ในไทยอยู่กันอยู่คือ
เอออาศัยเพิ่นอยู่จักมื้อใดแหละเพิ่นสิให้ออกเนาะ
เออแล้วเพิ่นใจดีเพิ่นก็อยู่น้ำเพิ่นให้ก็พากันก้มหน้าอยู่ไปเรื่อยๆแล้วว่าเรื่องเงิน
โดย
นั่นแหละ
ถ้าสมมุติว่าอ่าให้น้องเลือกได้นี่อยากมีอยู่บ่อันดินเป็นที่ของตัวเอง
อยากมี
อยากได้อยู่เนาะ
โดย
เพราะว่านับมื้อนับวันเฮาก็สิใหญ่ไปแล้วก็
เนาะ
อ่า อ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ จักสิให้อยู่ฮอดมื้อใดเนาะ
โดย
อืมโดยพี่น้องเอ้ยเอาซะพี่น้องจังใดก็อดอยู่ไปซะก่อนเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยโดย <laughs> เอาสั้นๆมื้อนี้เนาะบ่จันก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่กระเป๋าเนาะมาเปลี่ยนให้น้องน้อยเพิ่นเมื่อก่อนนั่นก็มันน้อยเกินเนาะล่ะเนาะ <laughs> เออเอาจังซั่นเดี๋ยวว่าจันสิเอาเงินไว้ให้เอ่อทางแม่เพิ่น
โดย
พอได้ไปซื้อหือซื้อยากินนั่นล่ะเด้อ
โดย
เอ่อซื้อยามาให้แม่กินแน่เนาะกินยาหยังก็ให้แม่เจ้ากินนี่ ยาหยังก็เจ้ากิน
ยานี่ละยาที่ไข่เลยนี่
ที่พี่ซาร่านี่บ่
คือว่าแพง
เอ่ออันเพิ่นซักอันเพิ่นซักยานี่เข็มเท่าไหร่ก็อยู่พี่
สิบห้าพัน
เข็มละสิบห้าพันกีบเนาะพี่น้องเนาะเออก็ซั่นเอ่ออ้ายสิเอาเงินให้เจ้าแสนหนึ่งนั่นล่ะเด้อไว้อันซักยาให้แม่เจ้าเนาะ
โดย โดย โดย
โอเคเพิ่นเป็นจักมื้อแล้วก่อนนี่
จักหลายมื้อเลย
หลายมื้อเลย
หมดเสียมือ
โดย
อ้าวนอนนอนตุ่มผ้าอยู่แบบนี้ตลอดเลย
ไปชัก ไปชักยาตื่นแล้วยังบ่เช้าลง
โดย
เอ
สักยาเทื่อหนึ่งสองเข็มยังบ่เซา
อ ยังบ่เซาอยู่เนาะ
เงินบ่มีเลยไปบัดนี้ทางไปอีกบัดนี้
อ้าวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นไข้มันสิเป็นไข้อ่าเลือดเหนียวได้ตอนนี้เนาะช่วงนี้เป็นเป็นไข้ยุงพี่น้องเอ้ย
เออมันไข่ยุงไข่ ไข่ยุงลายยุงลาย
เพราะว่าอยู่ทางอันพี่น้องทางฝั่งไทยก็ทักมาหาว่าจันนี้หลายคนอยู่เนาะ เอ่อเพิ่นไข้ยุงหลายว่าซั่นช่วงนี้พี่น้องเอ้ยก็พยายามหมอแหกเตะกระโปเจ้านี่อันคล่องเรื่อยๆแล้วล่ะเด้อ
โดย
ช่วงหน้าฝนพี่น้องเอ้ยเนาะยุงหลายหลายเอาจังซั่นมื้อนี้อ้ายเอาเงินให้หนึ่งแสนเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
อ่าเก็บ เดี๋ยวเก็บไว้อันซื้อยาให้แม่เจ้ากินเด้อ
โดย
โดยซื้อปลาเล็กเปียงนัวก็ได้เนาะซื้อซื้อยาให้แม่กินให้หายวันหายคืนนะแม่เด้อ โดยเอาจังซั่นมื้อนี้เนาะว่าจันกะ พามาแล้วก็พาไปพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิไปทางอื่นต่อเด้อ
โดย
โดยมีแต่บัดมือเข้าห้องโรงเรียนแหละอ้ายสิมาอัปเดตเบิ่งเนาะ
โดย
ว่าเจ้าไปห้องโรงเรียนไปฮอดไสพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้ก็เงินที่ว่าจันเอามามอบให้เจ้ามื้อนี้เนาะเป็นเงินของพ่อพรเนาะ
โดย
อ่ามิ่งบุพาพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งต่างประเทศพุ่นแหละเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้บ่าวจันซื้อสุดนาเคียนให้ทาง เจ้าเมื่อก่อนเนาะเอ่อแล้วก็มัน
โดย
บ่พอดีก็เลยมาเปลี่ยนให้เจ้าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้น้องน้องยืนเนาะ
โดย
อวยชัยอวยพรให้แอนพอพรเพิ่นแน่เนาะ
ขอบใจเด้อที่ฝากเงินมาให้บ่าวจันซื้อกระเป๋ากับของกินขนมขนมมาให้กินขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้มันขอให้ยืนไปทางใดก็บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เด้อสาธุ
โดย สาธุเนาะโอ้ยโดยพี่น้องเอ้ยเจ้าก็ตั้งใจทำที่เรียนเด้อเนาะเป็นคนฮู้ผู้ดีพี่น้องเอ้ยใหญ่มากก็หาเงินหาคำเนาะ
โดย โดย
สร้างเฮือนสร้างซ่านให้พ่ออยู่วันนี้พี่น้องเนาะ โดยเอ้าจังซั่นมื้อนี้อ้ายลาก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีแม่ สบายดีอ่าเพิ่นก็ได้ยินอยู่เนาะบางเทื่อเนาะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะจังใดก็สู้ๆเด้ออยู่กันบัดนี้ห้าคนบัดนี้เนาะรับนอนนํกันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยสภาพเฮือนซานอ่าน้องยืนเพิ่นก็ตามสภาพที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ เออตัวพี่น้องเอ้ยเอาจังซั่นเฮาเมื่อเด้อพ่อเด้อไอ้เด้อแม่เด้อเดี๋ยวสบายดี <laughs> ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ว่าจันกะมามอบ เอ่อกระเป๋าพี่น้องเนาะซื้อกระเป๋ามาเปลี่ยนให้น้องน้อยเพิ่น เป็นที่เฮียมห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้กะมากะทางแม่น้องยืนเพิ่นนี่กะบ่สบายพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นไข้มาหลายมื้อแล้วว่าซั่นเนาะเอ่อก็น่าสิเป็นไข้ อ่าหวัดไข้ไอนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ายามผ้ายามฝนอ่าตากฝนหาอยู่หากินได้กะบ่สบายว่าซั่นเนาะ อ่าก็พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็บ่าวจันมาเป็นอีกหนึ่ง อ่ากำลังใจเนาะพี่น้องเนาะให้ทางน้องยืนเพิ่นพี่น้องเอ้ยอ่ามาลุ้นกันว่าน้องเพิ่นนี่สิได้ร่ำได้เฮียนฮอดใส่พี่น้องเอ้ย เออเนาะก็อ่าน้อง อ่าผู้ที่เป็นเอื้อยก็สิออกจากเวียกจากงานแล้วเพื่อสั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อยว่าซั่นเนาะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงกาให้เพิ่นก็ได้เรือนละห้าแสนกีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะก็ประมาณตกเดือนละพันน้อยๆพี่น้องเอ้ยเดือนละพันบาทเนาะป้าโตเพื่อที่สิ้นเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อน้ำเมือกน้ำมันซื้อแนวอยู่แนวกินไปนี่ก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เออกะจักสิเฮ็ดจังใดว่าซั่นพี่น้องเนาะ หาเวียกเฮ็ดงานทำอยู่บ้านอยู่เมืองเฮาก็ยาก ค่าแรงก็ต่ำพี่น้องเอ้ย เออกะจังใดก็สู้เนาะพี่น้องเนาะมาเป็นกำลังใจให้ น้องยืนและครอบครัวอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็อันนี้ก็แม่นเฮือนแม่นซานลาวเนาะปลุกชนอยู่นี่ก็หลายผ้าหลายปีแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ่อกะอาศัยที่เพิ่นอยู่เนาะบ่มีที่ตัวเองว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อนก็อยู่ในบ้านพู้นเนาะเพิ่นก็ถูกไล่ที่มาที่นึงมาขอส้นอยู่นี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่นี่ก็จักเพิ่นสิไล่ไปมื้อใดอีกว่าซั่นเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอ่อความทุกข์ความยากอ่าของแต่ละคนพี่น้องเอ้ยต้นทุนชีวิตบ่ซ้ำกันเนาะผู้มีก็แต่ผู้มีพี่น้องเอ้ยเนาะผู้มีก็หลายบ้านเมืองเฮาเนาะอ่าผู้ทุกข์ก็หลายพี่น้องเอ้ยเออกะจังใดก็สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้ ทางครอบครัวเพิ่นอีกหนึ่งกำลังใจพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวจันกะ สิลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเอ่อกะ ก็สำหรับเงินทั้งเบิดทั้งมวลเนาะที่บ่าวจันมามอบให้ทางน้องยืนเพิ่นมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็มอบให้หนึ่งแสนกีบเนาะไปซื้อหือซื้อยาให้แม่เรากิน แล้วก็ซื้อถุง ซื้อกระเป๋าพี่น้องเอ้ยมาเปลี่ยนให้น้องเพิ่นเนาะ ก็เป็นเงินของพ่อพรพี่น้องเอ้ยมิ่งบุปผาเนาะเพิ่นก็ฝากเงินมาให้บ่าวจันซื้ออุปกรณ์การทำการเรียนอ่าสุกยู่น้องน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่า น้องน้อยในมื้อนี้เนาะคือผู้ใหญ่ในมื้อหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าหวังว่าสิมีอนาคตดีกว่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะจังใดก็บ่าวจันต้องขออวยชัยอวยพรให้ทางพ่อพรพี่น้องเนาะจงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดก็พอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งอย่างเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บ่าวจันลาพี่ลาน้องสำนีก่อนพี่น้องเนาะไปพบไปพ้อกับบ่าวจันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี